บ่อปลารวม เพิ่นก็สิมีนี่ครับ ปลาทับทิม ปลาจิระเม็ด สวาย เทโพนะครับเนาะ ตะเพียน นวลจันทร์ นี่ครับ อยู่นี่เบิดเลย เอามาเลี้ยงลงในบ่อดิน แป๊บเดียวครับ เลี้ยงลงในบ่อดินนี่ก็สามารถปลาตัวใหญ่ไว ถึงเฮาพื้นที่บ่หลายครับ เพราะว่าบ่าวนองก็เริ่มต้นมาจากบ่อผ้ายางนี่แหละครับผม ประมาณนี้เฮาก็สามารถเลี้ยงปลาทำเงินได้นะครับเนาะ ตรงนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งปลาดุกเนาะครับเนาะ นี่ครับผม มาเลย เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อปลาดุก เพราะว่าเฮาเลี้ยงไว้แล้วเนาะครับเนาะ ก็จะพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งครับผม นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าคือเก่าเนาะครับเนาะ ก็จะพาพี่น้องเลาะชมสวนคือเก่าครับผม เบิ่งเลย ชมบรรยากาศข้างหลังของบ่าวนองนี่ครับ เฮาก็จะปลูกไว้อย่างละเล็กละน้อยเนาะครับเนาะ ผสมผสานกันไปก็จะได้ผลผลิต นี่เบิ่งเลย ก็จะมีต้นกล้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเลาะชมสวนคือเก่าเนาะครับผม ก็ไปเบิ่งเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวนองพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าคือเก่าเนาะครับเนาะ เฮาจะไปอัปเดตเบิ่งปลาดุกอุยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาเอามาเลี้ยงไว้แล้วประมาณ 2 อาทิตย์ จะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าโตเพิ่นจะใหญ่ขนาดใดแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ก่อนเฮาจะไปกะมาเบิ่งบ่อปลารวมเนาะครับเนาะ นี่ข้อดีของเลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะครับเนาะ เวลานั้นเฮาก็จะได้ลูกปลาตรงนี้แหละครับผม เอามาปล่อยไว้เนาะครับเนาะ นี่ก็คือลูกปลาที่บ่าวนองเอาพ่อแม่พันธุ์ไปปล่อยไว้อยู่เลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะครับเนาะ ครบ 3 เดือน เฮาฮอดกำหนดเกี่ยวข้าว เฮาก็เกี่ยวข้าว เวลานั้นปลาก็จะมาลงตรงคลองร่องน้ำของบ่าวนองเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาให้อาหารปลาบ่อปลารวมนำแหน่เนาะครับเนาะ มาเลยครับ นี่อยู่บ่อปลารวม เพิ่นก็สิมีนี่ครับ ปลาทับทิม ปลาจิระเม็ด สวาย เทโพนะครับเนาะ ตะเพียน นวลจันทร์ นี่ครับ อยู่นี่เบิดเลย บ่าวนองเอามารวมกันไว้ ตรงนี้ก็คือสิมีปลากดเหลืองครับพี่น้อง ปลากดเหลืองนี่ก็ใหญ่ไวนะครับเนาะ ปลากดเหลือง ปลากดเหลืองก็เลี้ยงไว้บ่อดินนี่ครับพี่น้อง ปลากดเหลืองนี่สิเป็นปลาที่ใหญ่ไวนะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวนองเอาไปทดลองเลี้ยงใส่ในกระชังลอยเบิ่งแล้ว เพิ่นใหญ่อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ใหญ่ช้า สู้บ่อดินบ่ได้เนาะครับเนาะ เอามาเลี้ยงลงในบ่อดิน แป๊บเดียวครับ เลี้ยงลงในบ่อดินนี่ก็สามารถปลาตัวใหญ่ไว แล้วก็เป็นอาหารเป็นเมนูเฮาได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเลยครับผม ไปชมเลย เฮาก็จะชมบรรยากาศข้างสวนไปนำเนาะครับเนาะ โซนทางนี้บ่าวนองก็เฮ็ดปลูกไว้อย่างละเล็กละน้อย ผสมผสานกันไปครับ อย่างละเล็กละน้อย ผสมผสานนะครับเนาะ นี่ ตรงนี้ก็เลี้ยงแหนแดงไว้เพื่อให้ปลา แล้วก็ให้หมูนะครับเนาะ บ่าวนองก็เลี้ยงหมูไว้นำ นี่ครับพี่น้อง บ่าวนองเอาเฮ็ดเป็นบ่อผ้ายาง ก็คือผ้าคลุมรถยนต์เนาะครับเนาะ ตรงนี้ครับ ก็สามารถอยู่น้ำได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่าวนองเฮ็ดเบิ่งแล้ว เอามาทดลองเบิ่งแล้วนี่ น้ำยังอยู่ได้สบาย เฮาเติมน้ำลงไปนี่ ก็อยู่น้ำได้ครับผม น้ำบ่มีบก ก็แทนผ้ายางได้ครับผม เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นปลาดุกอุยนะครับเนาะ เฮาก็เอามาปล่อยใส่หม่องนี้ไว้นำแหน่ เพื่อเฮาจะเลี้ยงแหนแดงแล้วให้ปลาเพิ่น ให้มีปลาอยู่ข้างล่างนำเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ได้มุมเล็กๆของเฮาเนาะครับเนาะ ถึงเฮาพื้นที่บ่หลายครับ เพราะว่าบ่าวนองก็เริ่มต้นมาจากบ่อผ้ายางนี่แหละครับผม ประมาณนี้เฮาก็สามารถเลี้ยงปลาทำเงินได้นะครับเนาะ ตรงนี้ครับ เฮาก็สามารถ แล้วก็เป็นอาหารให้เฮาได้ครับผม ทางนี้เฮาก็จะปลูกบักพริกใส่นำแหน่ครับพี่น้อง นี่ เฮ็ด เพราะว่าตรงนี้ของบ่าวนองนี่จะดินเพิ่นแข็งแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ดินแก่นครับผม เฮาก็ต้องปรับไปตามพื้นที่ ตรงนี้เฮาก็เอาเป็นบ่อวงเลยครับพี่น้อง ก็สามารถปลูกบักพริกใส่ นี่ครับ ปลูกอย่างละเล็กละน้อย ผสมผสานกันไป ครับ พอได้เป็น เพราะว่าจั่งใดเฮาก็กินคู่มื้ออยู่แล้วเนาะครับ บักพริกเนาะ เฮาปลูกอย่างละเล็ก อย่างละต้นสองต้นไป นี่ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องไปชมเบิ่งปลาเฮานำแหน่ นี่ครับ สามบ่อนี่ครับ สามบ่อวงนี่เนาะ ก็สามารถเก็บกินได้ทุกวันแล้วครับผม กำลังออกหน่วย ไปครับพี่น้อง หมุนมาทางนี้ก็ต้นไม้เริ่มจะเขียวขจีขึ้นมาอีกแล้วครับผม เฮาก็ค่อยปรับเปลี่ยน ปรับไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ตรงนี้พื้นที่ของเฮา เพราะว่าบ่าวนองว่าเฮาเฮ็ดตอนนี้ละครับดี เพื่อเฮาจะ เวลาเฮาบ่ไปเฮ็ดงานแล้วเนาะครับเนาะ เฮาหยุดจากไปเฮ็ดงาน ฮอดเฮา 60 ปี เฮาก็สิเซาเฮ็ดงานแล้ว เฮาก็เป็นส่ำวัยเกษียณเนาะครับเนาะ เฮาก็สามารถ ตรงนี้เฮาสร้างแหล่งอาหารไว้ครับผม เวลาเฮาหยุดจากทำงานแล้วเนาะครับเนาะ เฮาบ่ไปเฮ็ดงาน เฮาก็สามารถมาสร้างรายได้ให้เจ้าของได้อยู่บ้านครับผม ตรงนี้เป็นบ่อปลาสวาย ให้ปลาสวายกินอาหารนำแหน่ครับ เป็นบ่อปลาสวายเด้อพี่น้องเด้อ พู้นครับผม บ่อปลาสวายนะครับเนาะ นั่นครับ เฮาก็สร้างไว้ครับผม เฮ็ดคือของบ่าวนองนี่เนาะ อย่างละเล็กละน้อย เดี๋ยวเพิ่นก็ใหญ่ไปเองครับผม เริ่มแรกของบ่าวนองนี่ก็ยังเป็นสวนเป็นฟาร์มบ่ทันใหญ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าคุมื้อนี้บ่าวนองว่าส่ำนี้พอดีครับผม พื้นที่ประมาณ 1 ไร่ 1 งานเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็เอามาเฮ็ดบ่อปลาเฮานี่ก็งานเดียวครับ ส่ำนี้ก็สามารถจัดการได้ง่ายนะครับเนาะ ประมาณงานหนึ่งนี่อยู่หม่องเลี้ยงปลานี่ เฮาก็สามารถเฮ็ดแบบเฮาเฮ็ดผู้เดียวนะครับพี่น้อง เฮาก็สามารถเบิ่งได้ทั่วถึงนะครับเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาดุก ปลาดุกอุย มาเบิ่งครับ เพราะว่า 2 อาทิตย์แล้วครับ มาเบิ่งว่าสิใหญ่ขนาดใดแล้ว พี่น้องเบิ่งครับนะ ปลาดุกอุย 2 อาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม นี่ ใหญ่ไวแฮงครับ 2 อาทิตย์ นี่ อันดับแรกครับพี่น้องครับ ก็คือเฮาให้อาหารเม็ดก่อนนะครับเนาะ นี่อาหารเม็ด เม็ดน้อยๆ นี่ครับพี่น้อง เริ่มแรกก็เป็นอาหารเม็ดเล็ก นี่ จะเบิ่งเม็ดเพิ่นครับ น้อยๆ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม อาหารเม็ดเล็กเนาะ เฮาให้ก่อน เวลานั้นเฮาก็เลี้ยงเพิ่น ขุนเพิ่นให้ประมาณเดือนหนึ่ง เฮาก็สามารถให้อาหารก้อนลดต้นทุนได้เนาะครับเนาะ จะให้เป็นอาหารก้อนลดต้นทุนแบบคือของบ่าวนองได้ครับผม ส่ำนี้เฮาก็สามารถเลี้ยงไว้เป็นเมนูเป็นอาหารเฮาแล้วครับผม เบิ่งขนาดบ่อก็บ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวนองก็เฮ็ดบ่อ แต่ละบ่อนี่สิบ่ท่อกันเนาะ เฮาก็อยากเลี้ยงปลาหลายๆ ชนิด ขนาดบ่อตรงนี้ก็ความกว้างนี่อยู่ประมาณ 6 เมตรเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งทางพุ้นสิอยู่ประมาณ 4 เมตรถึง 5 เมตรครับผม ฝั่งบ่าวนองยืนนี่จะอยู่ประมาณ 6 เมตรเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็จะวัดฝั่งนี้ ความลึกนี่ 1 เมตรเหมือนเดิมครับผม ความยาวนี่ 10 เมตรเนาะครับเนาะ เฮาก็สามารถเลี้ยงปลาบรรจุได้ ตรงนี้ก็ถ้าเลี้ยงปลาดุกนี่บรรจุได้อยู่ประมาณ 5,000 โตครับพี่น้อง ตรงนี้เนาะครับเนาะ บ่อขนาดนี้ เป็นเลี้ยงบ่อดินครับผม เพราะว่าปลาดุกนี่เฮาเลี้ยงแออัดส่ำใดก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นปลาที่อยู่นำกันได้หลายเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง ปลาดุกอุย นั่นครับ พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง ระหว่างอยู่ในกระชังนำแหน่ ในกระชังลอย เบิ่งโตในกระชังลอยครับพี่น้อง กระชังลอยสิโตขนาดใดแล้ว นี่ครับ อยู่ในกระชังลอยกะใหญ่อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าสิช้ากว่าตัวอยู่ในบ่อดินนะครับเนาะ นี่ครับ กระชังลอยนี่ ลองทดลองให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นสิใหญ่ช้ากว่าอยู่ในบ่อดินจักหน่อย นี่อยู่ในบ่อดินจะใหญ่กว่านะครับเนาะ มาเอาคุอาหารครับผม นี่แหละครับ เฮาก็เฮ็ดอยู่ไว้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ของบ่าวนอง ถึงพื้นที่บ่หลาย นี่ครับ เฮาก็สามารถสร้าง หนึ่งล่ะครับ ปลูกผัก ปลูกของ ปลูกต้นไม้นี่ เบิ่งเลย หน่อไม้ของบ่าวนองก็เกิดแล้ว ป่งแล้วนะครับเนาะ เฮาก็สิสร้างบ่อปลาไว้ เพื่อเวลาเฮาหยุดจากเฮ็ดงานแล้ว เฮาก็มาต่อยอดเอาพี่น้อง นี่ครับผม เฮาก็มาต่อยอดเอา เฮาเฮ็ดสร้างพื้นฐานไว้ก่อนเนาะ อันดับแรกเนาะ คือของบ่าวนองนี่ สร้างพื้นฐานไว้แล้ว เวลาเฮาหยุดจากเฮ็ดงาน หรือเฮาเฮ็ดงานไปฮอดประมาณ 60 วัยเกษียณของเฮาเนาะครับเนาะ เฮาก็สามารถออกมาได้ แล้วมาอยู่สวนอยู่บ้านเฮานี่ก็สามารถเฮามาขายผลผลิตเฮาได้เลยครับผม เฮาก็บ่ได้ว่า 60 ปีแล้วเฮาค่อยมาเฮ็ดเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือตั้งแต่อายุน้อยๆ นี่ก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง ประมาณเฮา 20 30 ปีนี่พอดีครับผม เพื่อสวนเฮาจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยเนาะ เฮาก็สิอายุประมาณ 40 เฮาก็จะได้ขายแล้วครับผม เพราะว่าคุมื้อนี้ต้นไม้เฮาก็ปลูกบ่โดนครับพี่น้อง 3 ปี 4 ปี เฮาก็สามารถได้กินและก็ทำเงินได้เนาะครับเนาะ เฮ็ดไว้ เฮ็ดสวนไว้นี่บ่เสียหายครับพี่น้อง บ่าวนองว่ามีแต่ได้เนาะครับเนาะ หนึ่งล่ะครับผมได้ความสุข สองล่ะก็ได้กิน นี่ครับผม อยู่กับสวนกับไร่เฮานี่ มีแต่ได้เลย ได้บรรยากาศดีๆ ครับ ตรงนี้จะเป็นปลาดุกยักษ์นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกยักษ์นี่ก็เจริญเติบโตไวครับพี่น้อง เบิ่ง อยู่ในบ่อดินนี่ ซื้อมารุ่นนี้ตัวน้อยแฮงเด้อครับเด้อ มาเบิ่งเลย คุมื้อนี้บ่อน้อยแล้ว โตบ่ใหญ่แล้วครับผม โตใหญ่แล้ว แป๊บเดียวครับพี่น้องนี่ บ่อนี่เลี้ยงไว้แค่ 500 ครับ ทดลองเบิ่งก่อน ถ้าเฮาเลี้ยง 500 แล้ว เฮาได้ตัวใหญ่แล้ว เฮาจับขึ้นขายนี่พี่น้อง เฮาก็จะมีเงินมาหมุนเวียน จาก 500 โต เฮาก็จะได้ขยับขยายเป็น 1,000 โตเนาะครับเนาะ บ่าวนองจะเฮ็ดอยู่แบบนี้ครับผม เพราะว่าเฮาเป็นคนทุนบ่หลาย แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดเกษตรเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็เฮ็ดคือของบ่าวนองได้เลย บ่าวนองก็ค่อยขยับขยายเอา เพื่อเฮาจะมีเงินหมุนเวียนให้เจ้าของได้ครับผม นี่ เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปให้อาหารหมูนำแน่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปให้อาหารหมูนำครับผม ไปเบิ่งหมูเฮาเลย โซนทางนี้หมูเพิ่นถ่าอยู่แล้ว เพิ่นหิวแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เลี้ยงหมูน้อยสองตัว เบิ่งเลย หิวแล้วบ่หมู นี่ อูด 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 โอ้ หิวข้าวแฮงครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาข้าวให้เพิ่นกิน ข้าวเพิ่นก็บ่ยากครับ หมูนี่ก็คือเป็นอาหาร เฮาต้มข้าวต้มครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง หิวข้าวแฮงแล้ว นี่ครับพี่น้อง ต้มข้าวต้มก็สามารถให้เพิ่นกินได้แล้ว พู้นครับ เพิ่นก็จะกินข้าวต้มนะครับเนาะ หมูสองตัวนี่เลี้ยงง่ายๆ ครับพี่น้อง บ่ยุ่งยากเลย สำหรับผู้ไปเฮ็ดงานนี่ก็เลี้ยงหมูได้ครับผม ให้อาหารก็คือยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงครับผม ตรงนี้ก็จะตัดใบกล้วยไว้ให้เพิ่นกินนำแหน่ครับผม เวลายามเพิ่นกินอาหารแล้ว เพิ่นก็จะเป็นอาหารว่างเพิ่นเนาะครับเนาะ เบิ่ง สังเกตเบิ่งอยู่ในคอกบ่อหมู อยู่ในคอกหมูของบ่าวนองนี่เนาะครับเนาะ นี่ก็สิมีใบกล้วยพวกนี้ครับ เวลานั้นก็จะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยให้เฮาได้ นี่ครับ จับเพิ่นบายเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ คุมื้อนี้ เนี่ย หมู หมูน้อย หมูน้อย เพิ่นกินอาหารแล้วนี่ครับ คุมื้อนี้เพิ่นเป็นหมูขุนแล้วครับผม สองตัว หมูดำ หมูแดงนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นหิวข้าวนะครับเนาะ นี่ครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนยามมื้อเช้าครับ โซนทางนี้ก็จะเป็นชะอมเนาะครับเนาะ ปลูกชะอมไว้นำแหน่ อย่างละเล็กละน้อยแหละครับพี่น้อง เฮาอยากหยังเฮาก็ปลูกอันนั้น แต่ของบ่าวนองนี่ก็จะเริ่มปลูกต้นไม้ขึ้นอีกแหน่ เพราะว่าน้ำท่วมเนาะครับเนาะ ช่วงว่างหั้น ฝั่งทางนี้บ่าวนองก็จะหาบักพร้าวเนาะครับมาปลูกใส่ ลองปลูกบักพร้าวแล้ว บักพร้าวนี่ตอบโจทย์สวนนี้ครับผม บ่าวนองก็เลยจะเอาบักพร้าวมาปลูกใส่รอบสวนนำแหน่ ถ้าเพิ่นขึ้นก็จะ ตอนนี้เริ่มปลูกได้อยู่ประมาณ 10 กว่าต้นแล้วครับพี่น้อง เฮาก็ค่อยลองเบิ่ง ถ้าบักพร้าวขึ้นแล้ว เฮาก็สามารถปลูกไปอีกครับผม เฮาก็จะปลูกบักพร้าวตื่มลงไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ครับ บ่าวนองก็กล้าจากต้นนั่นครับผม ต้นเดียว เวลานั้นได้หน่วยแห้งเพิ่น เฮาก็จะเอามาปลูก นี่ครับ เอามากล้าขึ้นนำฮิมฝั่งสานี่เนาะครับเนาะ บ่าวนองทดลองเบิ่งแล้ว เป็นปลาดุกอุย นี่ครับ ปลาดุกอุยนี่ก็สามารถใหญ่ไวเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บเดียว 2 เดือน 3 เดือนก็ทำเงินให้พี่น้องหมุนเวียนได้ตลอดเนาะครับเนาะ เบิ่งครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับผม ปลาดุกโตไวแฮงเนาะครับเนาะ บ่าวนองก็พาพี่น้องเข้ามาชมเบิ่งสวนแล้วเนาะครับเนาะ เลาะสวนแล้วยามมื้อเช้าบรรยากาศ อากาศดีแฮงครับพี่น้อง ต้นไม้กำลังเขียวชอุ่มเลยครับ ต้นสำสานะครับเนาะ ต้นถ่อนแหน่ นี่ครับ โซนทางนี้ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองแหน่ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ